อันนี้เป็นการสองนะคะ เป็นอุการเกิด เคยเกิด
ใช่
เพื่อนๆอ่านโจทย์พร้อมกัน อนุโลมปุจฉา
ยะสะ ยะสะ
ยะสะ
รูปขันโท
รูปะ
อุปชิฏฐะ ตัสสะ เวทนาขันโท อุปชิฏฐาติ
แปลค่ะ
รูปขันธ์ เคยเกิดแก่บุคคลใด เวทนาขันธ์ก็เคยเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม ได้
วิสัชนา เดี๋ยวค่ะเราว่าการสองมันจะมีสองเงื่อนไขก็คือหนึ่งต้องหาบุคคลที่เกิดในภูมิที่มีรูป
ได้
เท่านั้น
อันนี้ไม่มีภูมิ
ใช่ไหมคะแล้วก็สอง ภูมิที่ต้องไปเกิดภูมิที่ไปเกิดเนี่ยต้อง จำได้ นึกออกป่ะคะ เพราะฉะนั้นองค์ธรรมของสันนิษฐานบทน่ะคืออะไร
26
ทั้ง แล้วก็ภูมิไหนอีกคะที่มีรูป
เขาหนึ่ง
26 1
แล้วก็สี่
อ่า
ไม่ใช่แต่เขาเกิดได้ไงเคยเกิดไม่เกิด
ใช่ สี่ไม่มีรูปก็จริงแต่อย่าลืมว่า
อ่า เขาเคย
ใช่ จำได้ไหมที่แบบว่าที่อาจารย์บอกว่าไม่มีบุคคลคนไหนเลยอ่ะที่ไม่เคยเกิด
ที่ไม่เคย ใช่
ทุกคนเนี่ยล้วนแต่แบบเกิดมาแล้ว
ใช่
ทั้งสิ้นเลย ทุกคนเลยเพราะฉะนั้นบุคคลที่เคยเกิดมาแล้วอ่ะจะมีทั้งหมดก็คือทุกภูมิเลย
ใช่ ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นองค์ธรรมที่เราตั้งก็คือจะเป็น
ใช่
26
แล้วเขาเคยภูมิเรา
1 4ถูกไหมคะเคยเกิดมาแล้ว พอเราหาองค์ธรรมได้แล้วปุ๊บองค์ธรรมของสันนิษฐานบทก็คือรูปเคยเกิดอันนี้เดี๋ยวเราตั้ง
ใช่
อันนี้ก่อนอันนี้คือ
เคย
องค์ธรรมเท่าไหร่คะ
4 3
4 3
สี่สี่
4 4
หนึ่งหนึ่ง
1 1 3 1
หนึ่งสาม หนึ่งสี่
4
ไม่ช้าๆน้องเขียนไม่ทัน รุ่นพี่ได้
ได้
เขียนไป ผู้ใหญ่แล้วเขียนไม่ทัน
เพราะฉะนั้น รูปเคยเกิดอันนี้เคยเกิดใช่ไหมคะ
เคยเกิด
เกิด
เคยเกิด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 เคย
เคย เคยทุกคน
เคยเกิด
เกิด
เคยต้องเคยทุกคน
โอเคเราหาองค์ธรรมของสันนิษฐานบทได้แล้ว
อันนี้บุคละ
มาดู สังเสยบทท่านถามว่าแล้วเวทนาขันธ์เคยเกิดแก่บุคคลนั้นด้วยใช่ไหม
เวทนา ใช่
เคยเกิดไหมอะ
เคยเกิด เคยเกิดหมดเลย
เพราะฉะนั้นทุกคนรู้เคยเกิดมาแล้วทั้งสิ้นเครื่องหมายเหมือนกันหมด
ใช่
เพราะฉะนั้น คำวิสัชนาของวันนี้คือ
วิสัชนาว่า
อามันตา
วิสัชนาว่า อา
อามันตา
แปลว่าใช่ ทีนี้เนี่ยองค์ธรรมอะเรารวมได้ ใช่ไหมคะอย่างเนี้ย4344ก็คือรวมเลย เป็น44อันนี้ก็คือ01อันนี้ก็คือรวมเลยเป็น14คำตอบได้วิสัชนาว่าอามันตา องค์ธรรมของสันนิฐานบท ได้แก่
ชนสี่
สี่
ผลบุคคลสี่ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายใน31ภูมิ กับ
ไม่มีการ ไม่ใช่โล
ข้าวเปล่า
องค์ธรรมของ ไม่ได้ยิน องค์ธรรมของสังสยบท
พี่จิตบอกข้าวเปล่า
องค์ธรรมของสังสยบทเหมือนกัน ฉะนั้นคำถามบทนี้เป็นอะไร
ปัจฉา
ปัจฉาปัญหา
ปฏิวัติ
คู่กับปฏิ
วัจนะ
เพื่อนๆอ่านโจทย์พร้อมกันอีกครั้งนะคะ อนุโลมปุจฉา
ยัสสะรูปขันโท อุปชิตถะ ตัสสะเวทนาขันโท อุปชิตถาติ รูปขันธ์เคยเกิดแก่บุคคลใด เวทนาขันธ์ก็เคยเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม วิสัชนาอามันตาใช่ แสดงองค์ธรรมและการจำแนกโพธาสะในอนุโลมปุจฉา ยัสสะรูปขันโท อุปชิตถะเป็นสันนิฐานบทตัสสะเวทนาขันโท อุปชิตถะเป็นสังสยบท องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ปุถุชนสี่ผลบุคคลสี่ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายใน31ภูมิ องค์ธรรมของสังสยบทเหมือนกัน ฉะนั้นคำถามบทนี้เป็นปัจฉาปัญหา ถามว่ารูปขันธ์เคยเกิดแก่บุคคลใด เวทนาขันธ์ก็เคยเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม พระองค์จึงทรงแก้โดยปฏิวัจนะวิสัชนาว่าอามันตาซึ่งเป็นคำวิสัชนารับรององค์ธรรมของสันนิฐานบทเพราะว่าปุถุชนสี่ผลบุคคลสี่ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายใน31ภูมิซึ่งเป็นองค์ธรรมของสันนิฐานบทเหล่านั้นเวทนาขันธ์ก็เคยเกิดด้วย
อันนี้ก็เหมือนกันลักษณะเดียวกันนะคะก็คือโจทย์ก็คือให้วิสัชนาให้ตอบเป็นปุจฉานี้แล้วก็ ให้ตอบเป็นบาลีไทยจริงๆคือถ้าเกิดเราสาธยายแบบเมื่อสักครู่อะไม่ว่าโจทย์จะออกมาแบบไหนเราก็ตอบได้หมดถูกต้องป่ะคะ เราอ่านพร้อมกันนะคะ
รูปขันโท นุปชิตถะ ตัสสะเวทนาขันโท นุปชิตถาติ รูปขันธ์ไม่เคยเกิดแก่บุคคลใด เวทนาขันธ์ก็ไม่เคยเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม
หาองค์ธรรม หาองค์ธรรมก่อน ง่ายมากเลยใช่ไหม วิสัชนาว่า
นัตถิ
เพราะว่าไม่มีใครเลยที่ นัตถิ วิสัชนาว่านัตถิงั้นเดี๋ยว เพราะฉะนั้นคำถามตรงนี้เป็นอะไร
เป็นโมฆะปัญหา
คู่กับอะไรอะคะ
ปฏิเขปะวิสัชนา
ปฏิเขปะ แต่ว่าอันนี้จะต่างกันกับเมื่อสักครู่เพราะว่าอันนี้มันจะเป็น5องค์ธรรม5องค์ งั้นเดี๋ยวเรามาสาธยายนะคะ สาธยายเลยแล้วกัน เดี๋ยวพร้อมกันนะคะ
ปุจฉายัสสะรูปขันโท นุปัชชิตถะตัสสะเวทนาขันโท นุปัชชิตถาติ รูปขันธ์ไม่เคยเกิดแก่บุคคลใด เวทนาขันธ์ก็ไม่เคยเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม วิสัชนานัตถิ ไม่มีซึ่งเป็นคำและการจำแนกโกฏฐาสะ ในอนุโลมปุจฉายัสสะรูปขันโท นุปัชชิตถะเป็นสันนิฐานบทตัสสะเวทนาขันโท นุปัชชิตถะเป็นสังสยบทองค์ธรรมของสันนิฐานบทไม่มีเมื่อองค์ธรรมของสันนิฐานบทไม่มีแล้วองค์ธรรมของสังสยบทก็ไม่มีเหมือนกันฉะนั้นคำถามบทนี้เป็นโมฆะปัญหาถามว่ารูปขันธ์ไม่เคยเกิดแก่บุคคลใด เวทนาขันธ์ก็ไม่เคยเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม พระองค์จึงทรงแก้โดยปฏิเขปวิสัชนาว่านัตถิซึ่งเป็นคำวิสัชนาห้ามองค์ธรรมของสันนิฐานบทเพราะว่าบุคคลที่รูปขันธ์ไม่เคยเกิดในภพต่างๆนั้นไม่มี มีแต่บุคคลที่รูปขันธ์เคยเกิดมาแล้วทั้งสิ้น
เฮ้ย
อ๋อขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะคุณนัท คุณนัทรับผิดชอบมาขออนุญาตคุณนัทส่งให้พี่เปียก
ไม่เกี่ยว
อะไรกันคะ
ขอโทษค่ะขอโทษ
มันไม่มีของไอ้มาร์กจะส่งได้ยังไง
ขอโทษขอโทษค่ะขอโทษขอประทานโทษกราบจริงๆค่ะไม่ได้ตั้งใจ
ให้อภัยกันนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่มันขึ้นแป๊บเดียว
อะไร
มันเผลอขึ้นเผลอขึ้น เออตอนที่มันเกิดมันไม่ทัน
จริงๆเห็นโจทย์ปั๊บนะ เห็นโจทย์ก็
เหมือนกันนี่เหมือนเดิมนี่เนาะ
อะไรนะคะ
เหมือนเดิม
ใช่ อนุโลมปุจฉา
ยัสสะรูปขันโทนุปัชชิตถะตัสสะเวทนาขันโท นะนิรุชิตถาติ รูปขันธ์ไม่เคยเกิดแก่บุคคลใดเวทนาขันธ์ก็ไม่เคยเกิด
ไม่เคย
แก่บุคคลนั้นใช่ไหม
ก็เหมือนเมื่อสักครู่เลยอ่ะเพราะฉะนั้นแบบ แทบจะไม่ต้องดูสังขยะเลยอะค่ะ
ใช่
คำตอบก็คือ
นัตถิ
วิสัชนา นัตถิ แปลว่า ไม่มี คำถามเป็นปัญหาอะไร
ปฏิ
องค์ธรรมของ
ไม่มี เมื่อองค์ธรรมของสันนิฐานบทไม่มีแล้ว องค์ธรรมของสัญชยบทก็ไม่มีเหมือนกัน ฉะนั้นคำถามบทนี้เป็นโมฆะปัญหา ถามว่ารูปขันธ์ไม่เคยเกิดแก่บุคคลใด เวทนาขันธ์ก็ไม่เคยดับแก่บุคคลนั้นใช่ไหม พระองค์จึงทรงแก้โดยปฏิเขปวิสัชนาว่านัตถิซึ่งเป็นคำวิสัชนาห้ามองค์ธรรมของสันนิฐานบท เพราะว่าบุคคลที่รูปขันธ์ไม่เคยเกิดในภพต่างๆนั้นไม่มี มีแต่บุคคลที่รูปขันธ์เคยเกิดมาแล้วทั้งสิ้น
ตรงนี้เป็นเหมือน keyword ให้เราดูได้นะคะแต่ว่าหลายๆท่านคงทราบแล้วอะถ้าเป็นปัจจนีองค์ตรงนี้ถ้าขึ้นว่านุปชิตะไม่เคยเกิดหรือแม้แต่จะขึ้นว่า นานิรุชิตะก็เหมือนกัน ถ้าเห็นปั๊บเนี่ย คำตอบเหมือนกันเลยก็คือนัตถิ เพราะว่าไม่มีบุคคลใดเลยที่ไม่เคยดับ ไม่มีนามไหนเลยที่ไม่เคยดับทุกคนต่างล้วนแบบ เคยดับมาแล้วทั้งสิ้นเลยเพราะฉะนั้นคำตอบเดียวก็คือนัตถิถ้าเห็นโจทย์เป็นลักษณะว่าขึ้นต้นด้วยนุปชิตะหรือว่านะนิรุชิตะค่ะตอบนัตถิได้เลย ลงแล้วนะ
อันนี้มีภูมิด้วย อันนี้มีภูมิด้วย
แยก
อันนี้ต้องแยกอันนี้ต้องมี กลับด้วย อันนี้มีสี่ช้อย มีปัญจ ใช่ป่ะ
ไม่ตัสสะตัสสะสอเสือสองตัว
ใช่
ยิ่งรีบยิ่ง
ไอ้ห้าลงมาตอบลงมาข้างหลังสุดท้าย
ชิกขาติ ครั้งนี้จะไม่เหมือนกันละ เห็นโจทย์ปั๊บรู้เลยว่าเป็น ถามคนและถามภูมิก็จะเป็นโล เดี๋ยวอ่านโจทย์พร้อมกันนะคะ
ยะสะยัตถะรูปขันโท อุปชิตถะตัสสะตัถะเวทนาขันโท อุปชิตถาติ รูปขันธ์เคยเกิดแก่บุคคลใดในภูมิใด เวทนาขันธ์ก็เคยเกิดแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหม
หาองค์ธรรม องค์ธรรมคืออะไร
แยก
ไม่ใช่ องค์ธรรมต้องเป็น26เปล่าไม่ใช่ใช่ไหมคะ
26 ลบ 5
เป็น5เนื่องจากว่า สุภาพท่านไม่ได้ใช่เพราะฉะนั้นเราต้อง
26 ลบ 5
ใช่แล้วก็ภูมิไหนที่รูป เคยเกิด
26 ลบ 5เหลือ 25 เหลือ 21
รูปคืออะไรคะ
พี่ไม่ต้องห่วงพี่ผมชอบไปน้ำกี่ขวด ไปน้ำใส่แล้วพี่เอาฉมวกแทงผม
ใส่องค์ธรรมก่อนอันนี้องค์ธรรมคืออะไรอะคะ
ไม่หวังตาย
4 3
4
4 1 1 ใส่เครื่องหมายต่อไปรูปขันธ์เคยเกิดอันนี้เคยเกิด เคยเกิด เคยเกิดเคยเกิด สังขยาบทท่านถามว่าแล้วเวทนาขันธ์เคยเกิดด้วยหรือเปล่า อันนี้เคยไหมคะ
ไม่
เคยก็มีไม่เคยก็มี ส่วนอันนี้
ไม่เคยเกิดเพราะไม่มีให้เกิด
ไม่
กากบาท
เคยเกิดเพราะว่าท่านมีแต่รูป เป็นสอง
เอาหนึ่งบทขึ้นก่อนเอา10ขึ้นก่อน
อันนี้จะเป็น ปัญจเราจะใช้ตัวย่อเป็น
ปะ
ปัญจโวกา รานัง
ปะ
แล้วก็อันนี้เป็น
เออใช่
ยะ ค่ะ
ผมงงไป
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนะคะตรงนี้ก็จะได้บทเดียวขึ้นก่อนเวลาต่อบทเดียวขึ้นก่อนอยู่แล้วถูกป่ะก็คือใช้
ปัญจโวการานัง
ยะ
เออ
เกิดยะตายแล้วก็
ปัญจโวการานัง
ปะ เหมือนกัน วิสัชนา
สัญญาสัตตานัง เตสังตัตถะ รูปขันโท อุปชิตถะโนจะเตสังตัตถะ เวทนาขันโท อุปชิตถะ
เตสัง
ค่ะ ค่ะ เตสังตัทธะเว
อันนี้เดี๋ยวขึ้นไป
อาจารย์ต้องมีเวค่ะ
โลจะเตสัง
อาจารย์ต้องมีเว ต้องมีเว เว
อ๋อใช่ใช่
ไม่ไม่ต้องมีเว เว ต้องมีเวนิดนึงจะได้รู้เป็นเว
ได้ได้
ใช่
ต้องเขียน W A Y เวเหมือนกันพี่ แต่ไม่มียอยักษ์อะไร
เตสังตัทธะ รูปขันโทจะ อุปชิฏฐะ เวทนาขันโทจะอุปชิฏฐะ
ตัด ตัดถะถัดถัดสุด
แปลเลยไหมแปลเลย
แปลเลยแปลเลย
เมื่อบุคคลเหล่านั้น เกิดอยู่ในอสัญญาสัตตภูมิ ในภูมินั้น รูปขันธ์ก็เคยเกิด แต่เวทนาขันธ์ไม่เคยเกิดแก่บุคคลเหล่านั้นในภูมินั้น เมื่อบุคคลเหล่านั้นเกิดอยู่ในปัญจโวการภูมิ ในภูมินั้นรูปขันธ์ก็เคยเกิด เวทนาขันธ์ก็เคยเกิด แสดงองค์ธรรมและการจำแนกโกฏฐาสะ ในอนุโลมปุจฉา ยัสสะยัตถะรูปขันโท อุปชิฏฐะเป็นสันนิฐานบทตัสสะตัตถะเวทนาขันโท อุปชิฏฐะเป็นสังสยบท องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่สุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในอสัญญาสัตตภูมิ กับอสัญญาสัตตภูมิหนึ่ง และปุถุชนสี่ผลบุคคลสี่ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในปัญจโวการภูมิกับปัญจโวการภูมิ21เว้นสุทธาวาสภูมิ5สังสยบทได้แก่องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้น
ดัง
ขันโท
พูดไม่สนุก
สองแล้วกันนะคะไปกับ
หมายเลขสอง อุปาเอาใช่สอง อุปสองกาล2
จริงๆแล้วว่า จริงๆจะใช้ขันอันนั้นก็ได้นะแต่ว่าเปลี่ยน องค์ธรรม
ใช่พี่เขา วัดวัตถุที่เขียนแบบนี้แหละ มันจะยังไงก็ได้แต่เป็นที่รู้กัน
จริงอยากให้เห็นภาพว่าจริงๆคือมันใช้ขันนี้แหละแต่ว่าเราเปลี่ยนขอโทษนะเอาเป็นอันนี้ได้ได้ป่ะ
ใช่ ไม่เป็นไรถ่ายแล้วได้
ค่ะ แต่ว่ามันเป็นปฏิโลม
เอามันเหมือนกันเหรอ เอาถ้าเหมือนกันอันเก่าก็ได้
ใช่
เอออย่างนี้ยากนะ
อันเมื่อสักครู่อ่ะคืออนุโลมปุจฉาอันนี้ปฏิโลมปุจฉาเพราะฉันถามท่านถามกลับเท่านั้นเอง เราอ่านจบพร้อมกันนะคะ
ยังไม่ใส่เลขเลยค่ะ เลขสี่ อ๋อให้ใส่เลยเหรอคะคิดว่าจะอ่านพร้อม
ยัสสะ ยัสสะ วนะยัตถะเวทนาขันโท อุปชิตถะ ตัสสะตัตถะรูปขันโท อุปชิตถาติ หรือว่าเวทนาขันธ์เคยเกิดแก่บุคคลใด ในภูมิใด รูปขันธ์ก็เคยเกิดแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหม
ภูมิที่มีเวทนา ปัญจเนี่ยเป็นพื้นเลยเพราะฉะนั้นที่ต่างกันก็คือ
สี่
ใช่ สี่
สี่
สี่องค์ธรรมคือ
3 1 4
เปลี่ยนตรงนี้เป็น อันนี้แก้วสาม วิสัชนา
อารูปา อารูปานัง เตสังตัตถะ เวทนาขันโท อุปชิตถะ โนจะเตสังตัตถะ รูปขันโท
ตรงนู้นได้ไหม
อุปชิตถะ
ว่าไม้ไม่น่าใช้ละ
ปัญจโวการานังเตสังตัตถะ เวทนาขันโทจะ อุปชิตถะ รูปขันโทจะ อุปชิตถะ เมื่อบุคคลเหล่านั้น
เกิดอยู่ในอรูปภูมิ
ในภูมินั้นเวทนาขันธ์เคยเกิดแต่ รูปขันธ์ไม่เคยเกิ ดแก่บุคคลเหล่านั้นในภูมินั้น เมื่อบุคคลเหล่านั้นเกิดอยู่
เกิดอยู่ในปัญจโวการภูมิในภูมินั้นเวทนาขันธ์ก็เคยเกิดรูปขันธ์ก็เคยเกิด
องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ ติเหตุกะปุถุชนหนึ่งผลบุคคลสี่ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในอรูปภูมิกับอรูปภูมิสี่ และ ปุถุชนสี่ผลบุคคลสี่ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในปัญจโวการภูมิกับปัญจโวการภูมิ21เว้นสุทธาวาสภูมิห้า องค์ธรรมของสัสยบทได้แก่ องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้น
จบแล้ว
เก่งมากค่ะ